สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ออดก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม สิหมกอันอุปาพี่น้อง อุปา อุปา อันนี้ก็กุ้งพี่น้องได้น้อยหนึ่ง สิป่น ตอนนี้กำลังต้มหอยอยู่ สิอันน่ะหอย สิลวกหมากแปบใส่หอยพี่น้องเด้อ
สิเนียนหมากแปบ
สิเนียนหมากแปบใส่หอย ตอนนี้กำลังลวกหอยอยู่ เอาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้อง อันนี้หอย โป่งหอย ตอนนี้กำลังจิ้มหัวหอยอยู่พี่น้อง แต่เฮิงนี่ยังบ่ได้แล้วอยู่ มา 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 นำเงินมาจิ้มซอยกัน สิได้รีบเฮ็ด ทักทายพี่น้องแหน่
สวัสดีพี่น้อง
เป็นฮักกะมา
ลาบหอยพี่น้อง ลาบหอย
ก้อยปลานันใส่ซุปใส่หมากแปบ นี่หมากแปบกระต้มเลย
กุ้งคือได้น้อยที่กุ้ง
มันบ่ถือมัน
ใส่เอาบ่
หอยก็มีแต่หัวบักใหญ่
โอ้ย อวดไปเลยกินเมื่อคืน ชวนให้แล้ว ไปว่าไปกินสินนะ โอ้ ไปโลดว่ะ บ่มีเงิน บ่ได้รวยปานนั้นเนาะ หอยไปงมเอามื้อนั้นบ่ หอยโข่ง หอยโข่ง จ้ำแจ่วเผ็ดๆ โอ้ย ขออนุก็ขี่ไปนะ
บ่ บ่อยากขี้
ป๊าด ตัวหอยโข่ง
บ่อยากขี้หอย อยากกินแต่หัวมัน
ยัง
เขาเมิดบ่
ซื้อเขาเมิดยัง เขามาบ้าน
มันเป็น
อยู่แล้วกินบ่ได้
ใช่
อีพอ
บ่ได้สลาบ่ สลาแบบอันนั้น
เขาฮะ
เฮ็ดจังซี่ แล้วจังมานึ่ง
มาแนวมาวางช่วงตี 4 นี่นะ ตี 5 นี่
ลืมมาเขา
บ่ได้แม่นว่าลืม
อันนั้นนั่นบ่
ร้อย
พอแล้ววะ หอยสมุน
พอแล้ว อันนี้ก็ใส่หัวหอย หัวหอยพี่น้อง หัวหอยนี่แต่หัว
เอาไปได้กินหัวมัน
ไปดู
ก้อยหอยนำบ่มัน บ่
อยากก้อยก็ก้อย ก้อยผักกระโดนใส่
เฮ้ย บ่มา
สีมันมาแล้ว
สีมันยิ้มนะผม จัดไปเถอะมา
มันคือแสบแท้นี่ เอามือจางไปขึ้น เป็นไร จางเลยหรือบ่ ใส่น้ำปลาหรือใส่น้ำปลาแดกป่ะ ใส่น้ำปลาแดกเนาะ
ตอนขวดตูนลูกน้ำแน่ค่ะ <laughs>
มันแซ่บที่สุด
พักราชการ ทำงานไม่อยู่ มื้อคืนนี่ไปติ มื้อคืน นอน
แต่ละอย่างหนึ่งพี่น้อง
ว่าสิไปเยี่ยมเขียดมื้อคืนนี้
มื้อแลงไปแล้ว มื้อแลงเดือนมันมืดแล้วนะ
มืด อีสังแจ้งอยู่มื้อคืน
มืดมื้อคืน
จะเอามาเบิ่งติ ห้าผัดอยู่ได้หาเรือนไอ้ลอยนะ ประมาณ 11 12 โมง มื้อคืนกินไก่ดิ
มาถ่ายทั้งมุมนี่นะ
ลงนาแล้งนาแสง โธ่ เบิ่งคนนี่คือ <laughs> นี่คือคนบ่ได้อาบน้ำนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย หอยอันเดียวนี่ จิ้มหอยยังไม่หมด เจ๊ มื้อแลงไปเยี่ยงเขียดบ่มื้อแลง
ไป
มีทางใด
เตา
เรากินหยังกัน
ใส่บ่มะขามนะ นี่แหละ มะขามใส่บ่ อ้าว ให้ต้มทำดิฉันมาขอมะขาม ไปตักกินอยู่บ่ หาหกโต
เส
แกงผัดมะเขือกับใส่
โอ้ย กุ้งอีกว่าวันนี้
กุ้ง บ่แม่นก้อย ป่น ป่น อุ้ย
หอยนี่หน่อยหิงลี
หมากมันหน่อย
แกะละ
เอ้ย
มันเยอะ
โอ้ย ปวดแขน โอ้ย
เอานี่ เอากระแลม
โอ้ย
เอากระแลมมื้อนี้ เอา
โอ้ย
โอ้ย
ป่นกุ้งพี่น้อง ป่นกุ้ง ป่นกุ้ง
ป่นกุ้ง ป่นกุ้งพี่น้อง
อ้าว จังไหนโทรศัพท์คุณบ่สิบอีแม่แสบอะเลย
บ่
สำหรับคำกูจักว่ามันแสบเนี่ยกูเคยแล้ว
ไข่บ่
เนี่ย
นี่ นี่
กินได้เฮ้ย กินได้
ปวดแขนดิ
ที่มืดเกิด
กินมาต้องเลย
แล้วไปแล้วสองอย่างยังเหลืออูปลา เดี๋ยวเราจะสิอุใหม่ โอเค
เข้าสู่มาแล้วก็กระโดด
ไปดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
จะคอย
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บ้าง ซุปมักแป๊บนี่ก็ได้
เร็วบ่ เย็น อยากเย็นบ่ ตรง ตาย
สุดท้ายก็บ่มีหยังละ
ตรงตายตัวนี้ก็ เย็นเนาะแล้วของพวก
คือคำอวยไส้ให้พ่อพี่น้อง
เด็กก็
อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคน
พวก ของพวก ชิสโก้มาชิสกะ ของพวกชิสโก้ ก็